สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็คือหลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์ A หรือว่าพิมพ์ที่หนึ่งสวยงามมากเนื้ออัลปาก้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะเปิดให้ เอฟ ซี ได้ เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของในราคาที่จับต้องได้ ในวันต่อไปนะครับ ตอนนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ <coughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมปั๊มนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมปั๊มนะครับ เนื้ออัลปาก้ายอดฮิตพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A ดูยังไงนี่ครับ จะโค้งแบบนี้ครับ จะโค้งแบบนี้ฐานจะโค้งนะครับ วิธีดูนะครับเนี่ยครับ ดูความเก่าแก่ ดูหน้าตาของท่านเป็นอย่างนี้ครับ นะ ส่วนการจะดูยังไงแท้ปลอมนี่เลย ให้ดูตรงนี้นะ เป็นตัวชี้ชัดเลยว่าง่ายๆเลยเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นของแท้จะเป็นเงี้ยนะตะไบแบบนี้ นะครับ นี่ หนึ่ง สอง แล้วใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเป็นรูปตัว วี แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แค่นี้แหละ ดูแค่นี้นะไม่ต้องมาก ของหลวงพ่อเดิมมันนะ เสร็จแล้วก็มาดูหน้าตักเนี่ยตะไบยังไงจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะ เออ มอง มองพอเห็นเนี่ยนะ มองพอเห็นเนี่ยรอยตะไบเนี่ยนะ รอยตะไบมองพอเห็น อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เอ่อ ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านข้างนี้นี่รอยตะไบจะเห็นเลยเนี่ย รอย รอยตะไบจะเห็นเนี่ยนะ เนี่ยรอย รอยตะไบจะเห็นนะ จำไว้ ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ใช่ เอาแบบเล็กๆขนาดนี้ แล้วแขนนี่ก็จะกลมกลมกลมนะครับเนี่ยเห็นไหมจะกลมกลมถ้าเป็นแบนไม่ใช่ เออ วันนี้ก็ชี้ตำหนิตรงหน้าผากเนี่ย แต่ถ้าชี้ไปเขาก็ <coughs> เขาก็ทำตามมันเนี่ยเนาะ เขาทำตาม ส่วนใหญ่จะทำตาม เอาเป็นว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ สีผิวจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้าสีผิวจะเป็นแบบนี้ นะครับ สีผิวจะเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ นะ ในเนื้ออัลปาก้าหายากนะครับ สร้างอยู่ไม่ ไม่ ไม่กี่องค์นะ สร้างไม่กี่องค์นะครับ ประมาณอยู่สักห้าร้อยองค์ เพราะว่า <coughs> ทำยากนะครับ ทำยากก็ทำให้ แบบพิมพ์เนี่ยพังง่ายเนี่ย หลวงพ่อเดิมอ่ะ เอฟ ซี ดูแค่การแทงตะไบแค่นี้พอเลย ดูแค่นี้พอเลย ถ้าเป็นแบบนี้โอเค แต่ถ้าไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ นะครับ อาจจะใช่แต่เป็นพศอื่นไม่ใช่แปดสององค์แพงง่ายๆ บางคนมาถามผมส่งหลวงพ่อเดิมมาบอกอย่างนี้เหมือนไหมใช่ไหม คุณดูจากนี้เลยเนี่ยนะ คุณดูการแทงตะไบแบบนี้เลย ไม่ต้องมาถามผม ไม่มี ไม่มีเซียนคนไหนเขาบอกหรอกครับ เซียนและไม่เซียนคนเขาบอกครับ นะ เขาไม่บอกหรอกครับ เพราะว่าเขากำลังซื้อขายไปบอกเขาของไม่แท้ก็เสร็จเลยเขาก็ด่าอีกนะครับ ถ้าแท้ก็ดีไปนะครับ แต่โดยมากแล้วเซียนเขาจะไม่ตอบนะครับเขาจะไม่ตอบเลยถามเขาเขาจะไม่ตอบว่าแท้ไหมไม่แท้ไหมประมาณเนี้ย แต่ถ้าไปหาเขาเนี่ยเขาอาจจะ ตอบนะครับเขาตอบแน่ว่าแท้ปลอมยังไงของคุณนะนะ เพราะว่าพอแท้ปั๊บเขาขอซื้อเลยแต่ถ้าคุณส่งภาพไปเนี่ยถึงบอกแท้ ไม่มีประโยชน์กับเขาเลยเพราะเขาไม่บอกดีกว่า แต่ถ้าเราไปถามเขาเนี่ยนะ ไปให้เขาดูพอเขาบอกแท้ปั๊บ เขาก็จะเช่าคุณแหละเพราะนั้นคุณจะได้ตังค์เขาก็จะได้พระนี่คือผลประโยชน์มันอยู่ตรงนี้ครับง่ายๆไม่ยากเลย แต่ถ้าส่งภาพไปเนี่ยถ้าถ้าคุณได้บอกถ้าคุณได้รับคำว่าแท้ปั๊บคุณก็ไปขายคนอื่นเขาก็ไม่ได้เพราะนั้นเขาจะทำทำไม สองก็คือว่าถ้าถ้าเขาบอกปลอมครับคุณก็ขายกันไม่ได้นั้นก็จะโดนด่าประมาณนี้ครับ เพราะนั้นไม่มีไม่มีคน ไม่มีคนบอกคุณแล้วครับนะง่ายๆเนาะ ถ้าใครจะถามผมว่าแท้ปลอมก็คุณคุณดูจากของผมนี่แล้วกันนะ คุณดูแบบนี้แล้วกันถ้าเหมือนโอเคแต่ถ้าไม่เหมือนก็คุณไม่ต้องมาถามผมละก็คือไม่ใช่ อาจจะแท้แต่วัดอื่นอาจจะแท้แต่รุ่นอื่นพศอื่นครับแต่ถ้าแปดสอง ไม่ใช่อ่ะผมจะส่อง ผมจะทำให้เห็นทุกแง่ทุกมุมเลยนะเนี่ยนะมุมเนี้ยนะ มุมนี้ก็ดูไปนะครับสำหรับพระที่ผมจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี จับต้องได้นะครับ นี่เลยดูนะนะอ่านี่หนึ่งมุม สองมุมนะครับสองมุม นะดูตรงหูการแทงตะไบตรงลำคอ อ้าวด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ นะแต่ถ้าหน้าตาไม่เหมือนหลวงพ่อเดิมก็คุณไม่ต้องไปจับแล้ว อ่ามุมนี้มุมนี้นะครับเนี่ยให้ดูทุกมุมเลยนะ เออ อ่าแล้วมุมมุมเนี้ยสำคัญมากเลยแทงตะไบของแขนเนี่ยนะเออ แล้วก็มุมนี้นะครับอ่ะดูให้ชัดๆเลยโดยแทงตะไบที่หน้าตักด้วย เนี่ยแค่นี้เอง ส่วนจานไม่จานเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปต้องสนใจมากมายหรอกส่วนใหญ่ที่ผมมีอยู่เป็นร้อยเนี่ยก็มีรอยจานทุกองค์ นะก็จาน นะโมพุทธายะนั่นเองง่ายๆนะครับ อ่านี่คือเป็นพระชุดแรกที่ผมจะแบ่งปันให้นะครับ เอฟ ซี ที่สามารถจับต้องได้ <coughs> นะครับ คนไหนที่พูดตรงก็จะได้คนไหนที่พูด ไม่ตรงก็มีโอกาสไม่ได้นะครับเพราะผมรู้ นะประมาณนั้นเดาใจถูกคนไหนที่ซื่อตรงกับผมก็จะได้ของดีๆไปนะครับได้ของดีๆไปสำหรับ <coughs> สิ่งแรกหลวงพ่อองค์แรกที่ผมจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ในราคาที่จับต้องได้ หลวงพ่อแรกก็คือหลวงพ่อเดิม รุ่นปีแปดสองเนื้ออัลปาก้าหายากราคาแพง พิมพ์ A ด้วยมันมีพิมพ์พิมพ์ A B C D หรือว่าพิมพ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ สำหรับพระองค์นี้คือ <coughs> พิมพ์ที่หนึ่งหรือว่าพิมพ์ A พิมพ์พิมพ์ที่สวยที่สุดนะครับ ได้จาก การทำของเนื้ออัลปาก้านะครับนี่คือพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือว่าหลวงพ่อเดิม นะครับ นะหน้าตาแบบนี้ครับนะอันนี้แพงที่สุดแล้วนะครับพิมพ์นี้ <coughs> ปล่อยจะปล่อยให้ เอฟ ซี เนี่ยในราคาแบ่งปัน นะเตรียมใจไว้นะเตรียมใจไว้นะวันไหนที่คุณพร้อมเมื่อไหร่ นะ ผมกะทิ้งระยะอีกสักสิบวันรอให้คุณเตรียมสตังค์ไว้ให้ ให้ให้ได้จำนวนหนึ่ง นะเดาแล้วกันว่าจะเก็บตังค์ไว้เท่าไหร่คนไหนที่พร้อมก่อนผมจะปล่อยให้ก่อนคนไหนทักมาก่อนผมจะปล่อยให้ก่อน คนไหนที่ทักก่อนมีเงินพร้อมก่อนผมจะให้คนนั้นนะครับ คนไหนที่ เงินไม่ค่อยพร้อมก็ก็จะไม่ได้คนไหนที่เงินพร้อม นะครับ นะมาก่อนคนแรกคุณก็จะได้ไปนะครับง่ายๆนะครับนี่คือหลวงพ่อองค์แรกที่ผมจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับเป็นพระที่หายากนะครับบอกเลยว่าเป็นพระที่หายากคุณไม่เจอกันง่ายๆหรอกครับของแท้ๆนะครับไม่เจอง่ายๆหรอกครับสำหรับ คลิปนี้ทำเพื่อ เอฟ ซี นะครับได้ได้จองนะครับ หรือว่าเตรียมเก็บตังไว้นะครับ นะ ผมจะ <coughs> เริ่มให้ บอกให้เริ่มเช่าได้ ประมาณวันที่ สิบเก้านะครับประมาณวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าออกไปเนี่ย นะถ้าใครพร้อม เงินพร้อม นะพร้อมคุยคุณคุณเริ่มเข้าไลน์มาคุยนะครับอย่าใช้เบอร์โทรก็ได้เนาะ ใช้เข้าไลน์มาเลย ที โอ เอ็ม ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า นะครับ ผมจะเริ่มให้เริ่มบูชา วันที่สิบเก้าตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปนะครับคนไหนไวคนไหนได้คนไหนเตรียมพร้อมก่อนคนนั้นได้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไวคนนั้นก็จะได้ก่อนนะครับ นะอันนี้เป็นองค์แรกเลยที่ผมจะแบ่งปันให้กับหลวงพ่อเดิมในราคาที่แบ่งปันได้ ผมมีมากก็อยากแบ่งปัน เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนฝูงกันคนที่ชอบเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้มีความสบายใจเมื่อได้ของที่รักแล้วไปบูชาหลวงพ่อเดิมนี่ เป็นหลวงพ่อ องค์หนึ่งที่ดังระดับประเทศนะครับ กดติดตามมานะครับแล้วคุณจะได้เจออะไรของผมดีๆในราคาแบ่งปันชุดแพงผมก็มีนะชุดหลักล้านผมก็มีนะอันนี้ชุดแบ่งปัน เอฟ ซี แต่ความงามนะไม่แตกต่างเลยนะครับไม่แตกต่าง นะถ้าองค์ไหนไม่สวยผมก็จะหย่อนราคาลงไปตามสภาพประมาณนี้ไม่ใช่ว่าราคาเดียวกันนะครับ สำหรับองค์นี้นี่สวยนะครับบอกเลยว่าสวย นะองค์นี้สวยครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้เตรียมตังไว้นะครับเริ่มจะปล่อยให้ เอฟ ซี ได้จับจองได้มีโอกาสได้เช่าไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับเป็นต้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บอกกล่าวให้ว่าหลวงพ่อเดิมที่จะแบ่งให้กับ เอฟ ซี ในราคาแบ่งปัน มีแล้วนะครับของมีจำนวนจำกัดคนไหนมาช้าก็อดคนไหนมาไวก็จะได้ไปนะครับ อขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีหลวงพ่อเดิมและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ครอบครองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกดติดตามนะครับมีอะไรคืบหน้าก็จะได้รู้นะครับ ชิ้นแรกที่จะเริ่มแบ่งปันตั้งแต่วันที่สิบเก้าเตรียมตังไว้พร้อมนะครับ สวัสดีครับ